ทุกคนทุกคนบอสมาบอสมา ทุกคนช่วยผมด้วยครับบอสผมมา ทุกคนผมแทบเรียกเขาไม่เข้าเลย ช่วยบอสได้ด้วยสิ ผมน่าจะไม่ได้บอสว่ะทุกคน แต่ถ้าเป็นส่วนเดิมผมคือผมได้นะผมได้แน่ๆ แต่อันนี้ผมไม่ได้ไงอะทุกคน ไม่ช่วยผมหน่อยนะ ระดับความลับแน่ๆอะ โอ้โหโคตรเสียบอสไปเลยอ่ะอยากจะร้องไห้อ่ะ เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ผีนางรำปะเนี่ย อ้าวทุกคน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมตัวมันเยอะจังอ่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยได้ผมดาวตอนนี้นี่ไงมันใกล้แล้วทุกคนช่วยผมด้วย ทุกคนทุกคนทุกคนจะเอานี่ทุกคนทุกคนทุกคนคาปูชิโน่อาซาซิโน่คาปูชิโน่อาซาซิโน่ ของอยู่ไหนของอยู่ไหน อุปกรณ์มา โอ้ของแบบนี้มาเลยเอามาให้หมด อ้าว ทุกคนทุกคนผ่านในคืนนั้นไม่ได้แล้วนะ เอ้ยนี่ผมเพิ่งซื้อเข้าใจกันหน่อยช่วยด้วย คาปูชิโน่อาซาซิโน่อย่างนั้นเหรอ ฉันไหวจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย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 คาปูชิโน่อาซาซิโน่ของฉัน ทุกคนผมเสียตัวไปเยอะมากๆนะคะเพราะว่าตัวของผมมันโคตรกาก ช่วยผมด้วยทุกคน นี่ โมโหมาก แล้วมันคืออะไรตัวนี้วะ โคตรโมโหอ่ะ เอ้ยไอตัวที่เราต้องการมาแล้วไอตัวที่เราต้องการไอตัวนี้มันใช้ request โอ้ยดูดีๆเสียตัวโคตรดีไปเยอะมากๆนะทุกคน คนช่วยผมด้วยผมอาการหนักมากๆเลยอะ ทุกคน ผมต้องการให้ตัวบ้านนี่ กูไม่ยอม ไม่ยอมไม่กล้าเลยกูไม่ยอม ทุกคน เมื่อกี้นะครับ ผมจำได้นะว่าผมได้มาหนึ่งตัวทุกคน นี่ไง ผมได้มาหนึ่งตัวนะครับ ผมให้ที่หนึ่งอันนี้เลยอะโคตรตึงอะทุกคนผมได้มาแค่หนึ่งตัวเอง นี่ครับตัวที่ตึงที่สุดของผมป้ามเม็ดเนียนล่วง ใช่ โอ้โหในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดผมก็ได้กลับมาแล้ว ทุกคน ในที่สุดผมก็ได้มาแล้ว เหลือแค่บาเรรีนะคาปูชินะ นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวที่เท่าไหร่ เฮ้ย อ่ะ ทุกคนผมได้ตัวนี้มาด้วยอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ อุ้ยตัวกุ้ง นี่ก็ โอ้ผมโคตรเสียใจอ่ะทุกคนผมแบบ ไม่ได้โบสอ่ะคือโบสแม่งแบบโคตรโหดอ่ะ โคตรผมเสียดายอ่ะทุกคนผมไม่ได้โบสผมขอโทษ ทุกคนผมอดโบสอ่ะทุกคนคิดดูดิ โอ้โห ปวดหัวกับ เฮ้ย นี่บาเลรีนาคาปูชิน่าอีกตัวนี้อีกตัวมาดิมาดิ จริงนะสวยผมได้มาแล้วนะครับบาเลรีนาคาปูชิน่า นี่ มาผม request ได้แล้วลีเลอร์ 50M ใครมันจะไหววะ 50M นะเว้ย เฮ้ย50 ล้านเลยเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอ้ยมึงจะทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่ละ มันจะเป็นไปได้เหรอวะ เอาดี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงจะทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่ มันไม่ถูกทุกคน คือนะตอนนี้ทุกคน ตัวอะไรวะเนี่ย ทุกคน ผมโคตรดีใจที่อันเนียนั้น แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคนเดี๋ยวไป ดูว่าคนนู้นดีกว่าทุกคนเชื่อไหมว่าคนนู้นเขาแบบ คือโคตรที่จะตึงอะทุกคน มาของคนนู้นคือโคตรตึงอะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ผมไม่ค่อยเข้าใจกับตรงนี้เท่าไหร่ เฮ้ยทุกคนดูคนนี้ดิ เนี่ยเป็นคนที่ผมแบบดูแล้วโคตรตึงอะแบบตึงที่สุดอะ อ่ะผมว่าบ้านหลังนี้แหละ คือตรงนี้คือมันจะยากอยู่แค่การเหยียบ คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเว้ยที่เราจะเหยียบ ผมกระโดดไม่ได้ ผมกระโดดไม่ขึ้น อ่ะผมจะไปเหยียบตรงนู้น ใช่ได้เลย อย่า มันไม่ได้ทำให้ผมหยุด อย่า มันทำให้ฉันหยุดไม่ได้หรอก อย่า อย่า ออกมาได้แล้ว เพื่ออะไรวะ คือเพื่ออะไรวะทุกคน เดี๋ยวผมไปหาก่อน ตรงไหนวะทุกคน อะไรอ่ะ ดูผมขายตัวละครให้เยอะๆด้วย ทุกคนช่วยผมด้วย เฮ้ยตามผมมี 1.1 เลย อุ้ย ตั้งหมดตรง5 ล้านใช่ไหม50 ล้าน คือกูไม่รู้นะว่ามึงเอาความเครียดขนาดนั้นมาจากไหน แต่มันแพงเกินไปป่ะพี่ พี่ มึงมันแพงไปป่ะเปล่า เสีย แพงไป เสียมันแพงหรือเปล่ามันแพงไปมันแพงไปมันแพงไป ตุ้มตุ้มซูโมราโอยานายามานะตุ้มตุ้มซูโมราโอจีนายามานะตุ้มตุ้มซูโมราโอกุลาอิจามานะ ตุ้มตุ้มซูโมราโอจานายามานะตุ้มตุ้มซูโมราโอกุลาทิยาเชราตุ้มตุ้มซูโมราโอมุนาอิจากะตุ้มตุ้มซูโมราโอกุนายมามากะตุ้มตุ้มซูโมราโอจานายามานะ ตุ้มตุ้มโอ้ เอ้าทุกคนผมกดแบบผิดทำไมอ่ะ มาครับตรงนี้ แล้วมหากา สองอันไปเลยขายกับมหากา ที่ก็จะเหลือแค่ตัวดีๆ เอามาให้หมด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  ผมเชื่อว่ามันยากอะ ยากมากๆอะทุกคน มา เอาเลยนะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม ไม่ กระโดดไม่ มันกระโดดโอ้จะเต็มละไอ้ตรงนู้นนะครับ ผมก็ถือว่าผมก็เล่นมาพอสมควรอยู่ ตูมตูมซูโมรา ยานายามานะผมงงว่าไอ้ตรงนู้นอ่ะมันทำไว้อะไรวะมันทำไว้เพื่ออะไร แต่ไอ้ตรงเนี้ย ของเขามันทำอะไรได้ เขียวเขียวนี่อ่อนกูต้องขัด แตก กูรู้เลยว่ามันเป็นระดับที่กูเลือกเอาไว้ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมไม่เคยจะเคยเป็นรถ แหลก ตอนนี้คือเวลาของผมแบบ เหลือไม่ค่อยเยอะนะครับ ทุกคน ทำไมมันแหลกเยอะจังเลยอ่ะ จริงป่ะ มันเพื่ออะไรวะ เพื่อพ่อค้ามีอะไรขายไหมครับ แกนี่มาได้ทุกๆวันเลยนะ อันนั้นแน่พ่อค้าแอบแซ่บปะเนี่ย ฉันเปล่านะเว้ย ก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมไปเก็บตังค์ก่อน เอ้ยพวกนายฉันขอเงินหน่อยนะ ได้สิเอาไปเลย ตานายเลยนะพ่อคนเก่ง ยังเท่าไหร่แล้วล่ะ ผมมีตังค์เยอะมากเลยครับ ดีมากจ้ะ ส่วนนายล่ะ ได้ตังค์ขนาดนี้ ก็ได้ ฉันอนุญาตให้นายทำงานต่อ 2.4 แล้ว แค่นิดเดียว จ้ะ อู้ทุกคน 2.5 แล้ว ย่า จ้ะ 2.5 แล้ว กูมาขายครับพ่อค้ามาเนี่ย มานี่กูมาดิ S พอจะได้กู ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ตรงนี้แล้วก็ เฮ้ยบอส บอสมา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 เอาแล้ว บอสบอสมาทุกคนช่วยผมด้วยบอสมา เอ้ยแต่ผมว่าผมมีสิทธิ์สูงนะ เดี๋ยวช่วยลูกของผมตีก่อน ด้านหลังก็ช่วยกันหน่อยเซ่นี่มันบอส โอ้ยทุกคนดูไอ้พวกผมดิมันเล่นบ้ากันก็ไม่รู้อะ ผมก็ไม่ได้ดีทุกคนอุตส่าห์เป็นบอสอ่ะ เจ เจช่วยผมหน่อยนะเจ ทุกคน ผมเล่นมานานแล้ว ผมไม่ได้บอส